ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล มีบ่วงกลมๆ อันหนึ่งลอยอยู่ในมหาสมุทร ตลอดวันตลอดคืนถูกคลื่นซัดสาดไปตามกระแสแห่งแรงลม มีเต่าตาบอดตัวหนึ่งอยู่ในมหาสมุทร 100 ปีโผล่หัวขึ้นมาครั้งหนึ่ง 100 ปีนะ ไม่ใช่เอามาทุกวัน ส่วนบ่วงนั้นก็มีอันเดียว ซัดไปซัดมาตามคลื่น จะมีโอกาสไหมที่เต่าตาบอด 100 ปีโผล่หัวขึ้นมา จะเอาหัวสวมเข้าในบ่วงนั้นได้ ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่า มันแทบจะไม่มีโอกาสเลย เป็นไปได้ยากมาก พระพุทธเจ้าของเราก็เลยกล่าวว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในวัฏสงสารนี้ การที่สัตว์ทั้งหลายจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้นั้นน่ะ ยากยิ่งกว่าสัตว์เต่าตาบอดตัวนี้ 100 ปีจึงโผล่หัวขึ้นมา สวมเข้าถูกบ่วงอย่างเหมาะเหม็งพอดีเนี่ย โดยบังเอิญเนี่ย ยังจะเป็นไปได้ง่ายกว่าการที่คนทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แต่มนุษย์เหล่านั้นเมื่อเกิดมาแล้ว บางคนก็มาก่อกรรมทำเข็ญ ก่อเวรสร้างกรรมทำบาปด้วยกายวาจาใจ เขาเป็นคนพาล พาลไม่ได้แปลว่านักเลงนะ พาโลนั้นแปลว่าอ่อน อันธพาโลก็แปลว่าทั้งมืดมนอนธการ ทั้งอ่อนแอด้วยสติปัญญา ก็เลยรวมเรียกว่าอันธพาล ภาษาบาลีนั่นนะ อันธพาลนั่นนะ พวกเราก็เข้าใจว่านักเลงไปหาตีชาวบ้าน ไปหาพาลชาวเมือง คนไหนก็ตามโง่ สรุปเอาเองว่าบาปไม่มี บุญไม่มี นรกไม่มี สวรรค์ไม่มี ชาตินี้ชาติหน้าไม่มี ตายแล้วก็แล้ว อีแม่ข่อยบ่เห็นเขียนจดหมายมาจักเทื่อ ว่าซั่น นั่นสรุปได้ว่าอันธพาล คนโง่และก็อ่อนแอทางสติปัญญามืดมน อันธพาลเหล่านั้นเกิดมาแล้วกระทำบาปด้วยกายวาจาใจ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ตายแล้วไปตกนรก ส่วนบัณฑิตเขาเกิดมาจะยากจะจนจะร่ำจะรวยอยู่ในฐานะใดๆ ก็ตาม เก็บหอมรอมริบ ร้อยรวงเป็นพุ่มพวงแห่งกัลยาณธรรม มีการเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กระทำคุณงามความดีทำบุญด้วยกายวาจาใจ ให้ทานสมาทานศีลอบรมจิตตนเอง เมื่อเขาแตกกายทำลายขันธ์แล้ว คติของเขาไปเกิดเป็นเทวดา หมดบุญมามาเกิดเป็นมนุษย์